สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิตเกิดมงคล ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา จะขอนำเสนอผลงานเกษตรตำบลดีเด่น ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอเชิญรับชมได้ต่อจากนี้ครับ นายบัณฑิตเกิดมงคล ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปี สมรสแล้วมีบุตร สอง คน การศึกษา ปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จบมัธยมศึกษาชั้นปีที่ หก จากโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จบวิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จบเกษตรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการทำงานเริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ บรรจุที่สำนักงานเกษตรอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ เก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ย้ายมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา และวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ย้ายมาที่สำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ผลงานบทบาทหน้าที่ สาม ปีย้อนหลัง หนึ่ง ได้รับผิดชอบงานขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ซึ่งในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อำเภอปักธงชัยมีจำนวนเกษตรกรมาขึ้นทะเบียนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ราย มีพื้นที่ทั้งอำเภอ สามแสนหนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ ตำบลที่รับผิดชอบสองตำบล ซึ่งได้แก่ตำบลตะคุ มีเกษตรกรมาขอขึ้นทะเบียน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ราย พื้นที่เพาะปลูก หกหมื่นหกพันเก้าร้อยหก ไร่ ตำบลสุขเกษม มีเกษตรกรมาขอขึ้นทะเบียน ห้าร้อย ราย พื้นที่เพาะปลูก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ รวมเกษตรกรทั้งสองตำบลแล้วคิดเป็น สิบแปด เปอร์เซ็นต์ ของเกษตรกรทั้งอำเภอ ส่วนพื้นที่เพาะปลูกคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เพาะปลูกของทั้งอำเภอ สำหรับการขึ้นทะเบียนตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของอำเภอปักธงชัย จากกราฟจะเห็นได้ว่าการขึ้นทะเบียนจะมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นทุกปี สำหรับในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะมีเกษตรกรมาขอขึ้นทะเบียนเพิ่มมากขึ้น สี่ รับผิดชอบงานส่งเสริมการทำเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ระดับตำบลจำนวนทั้งสิ้น หก แปลง ในพื้นที่ทั้งสองตำบล คือตำบลตะคุและตำบลสุขเกษม มีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิชุมชนบ้านหัน ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สมาชิก หนึ่งร้อย ราย มีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งร้อย ไร่ กลุ่มที่สอง กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวเจ้า ชุมชนตะคุ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีสมาชิก สามสิบ ราย พื้นที่ สามร้อย ไร่ กลุ่มที่สาม กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวเจ้า ตำบลสุขเกษม มีสมาชิก สี่สิบ ราย พื้นที่ดำเนินการ สามร้อย ไร่ กลุ่มที่สี่ กลุ่มแปลงใหญ่มันสำปะหลังบ้านหนองนมนาง ดอนลำไย ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สมาชิก ห้าสิบ ราย พื้นที่ สามร้อย ไร่ กลุ่มที่ห้า กลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ บ้านหนองตาด หนองเรือ ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่ สามร้อย ไร่ เกษตรกร สี่สิบ ราย กลุ่มที่หก กลุ่มแปลงใหญ่ละมุด ตำบลสุขเกษม ตำบลสุขเกษม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีสมาชิก สี่สิบ ราย พื้นที่ดำเนินการ สี่สิบ ไร่ ห้า งานภัยธรรมชาติ ในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยธรรมชาติ ภาวะฝนแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีในตำบลตะคุ มีเกษตรกรผู้ประสบภัยจำนวน สามร้อยสามสิบเก้า ราย พื้นที่ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ไร่ วงเงินช่วยเหลือจำนวน สองล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบห้า บาท ภาวะภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำบลตะคุ มีเกษตรกรผู้ประสบภัยทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ราย พื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบหก ไร่ วงเงินช่วยเหลือ สิบหกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ตำบลสุขเกษม มีเกษตรกรผู้ประสบภัย แปดสิบ ราย พื้นที่ เจ็ดร้อยสอง ไร่ วงเงินช่วยเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทห้าสิบสตางค์ งานสถาบันเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรได้แก่กลุ่มข้าวเม่าสุขสมบูรณ์ หมู่สี่ บ้านพุพะไหล ตำบลสุขเกษม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีการผลิตข้าวเม่าอ่อนจำหน่าย ในตลาดในชุมชนและอำเภอและตลาดในจังหวัดนครราชสีมา รายได้กลุ่ม สี่พัน บาทต่อปี มีกองทุนกลุ่มอยู่ ห้าหมื่น บาท กลุ่มนากลุ่มวิสาหกิจชุมชน ได้แก่กลุ่มนาแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิชุมชนบ้านหัน ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เกษตรกร หนึ่งร้อย ราย พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ มีการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว มีการผลิตสารชีวพันธุ์ จำหน่ายในโรงสีในตำบลและอำเภอ แล้วก็ประชาชนทั่วไป รายได้เข้ากลุ่ม สองหมื่นห้าพัน บาทต่อปี มีกองทุนกลุ่มอยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท กลุ่มยุวเกษตร ได้แก่กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านสุขัง ราชสามัคคี อยู่หมู่เก้า ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีการผลิตผักปลอดสารพิษ การจำหน่าย จำหน่ายในสหกรณ์โรงเรียนและผู้ปกครองนักเรียน กลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร ได้แก่กลุ่มส่งเสริมอาชีพและพัฒนาการเกษตรกรชุมชนสุขัง ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีการปลูกผักปลอดสารพิษ ผลิตสารชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดโรคพืช มีการปลูกดอกดาวเรืองปลอดสารพิษจำหน่าย จำหน่ายในตลาดในชุมชนและอำเภอ รายได้ สี่หมื่น บาทต่อปี มีกองทุนหมุนเวียนอยู่ หนึ่งหมื่น บาท งานเครือข่ายอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน มีเครือข่ายอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน ตำบลตะคุ มีสมาชิก ยี่สิบเอ็ด ราย และเครือข่ายอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านตำบลสุขเกษม มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด ราย เจ็ด งานอารักขาพืช ได้จัดตั้งศูนย์ศัตรูพืชชุมชน อยู่ที่กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรชุมชนสุขัง ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยสมาชิกกลุ่มมีการผลิตเชื้อราบิวิเลีย และไตรโคเดอร์มา มีการผลิตแมงหางหนีบ ป้องกันกำจัดหนอนกระทู้ลายจุดข้าวโพด มีการสร้างการรับรู้ให้เกษตรกรเกี่ยวกับการระบาดของโรคและแมลงศัตรูพืช และออกสำรวจพื้นที่การระบาดของโรคแมลงศัตรูพืช แปด งานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก โดยมีจัดตั้งศูนย์สพกเครือข่าย อยู่ที่บ้านสะพานตะเคียน ตำบลสุขเกษม อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีนายธาราตาชิมพีเป็นเจ้าของศูนย์ มีกิจกรรมการทำไม้ผลแบบผสมผสานในพื้นที่ สิบสี่ ไร่ สินค้าหลักของศูนย์แห่งนี้ได้แก่ละมุดและไม้ผลอื่นๆ มีรายได้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทถึง สามแสน บาทต่อปีจากการขายผลผลิตภายในสวน เก้า ร่วมงานจิตอาสา ร่วมงานจิตอาสาโครงการอาสาแก้ปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นจังหวัดนำร่อง โครงการนี้ได้ตั้งอยู่ที่อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สิบ โครงการบ้านเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า โดยสำนักงานเกษตรอำเภอได้จัดทำเป็นแปลงผักเพื่อเป็นตัวอย่างแก่เกษตรกร และมีการร่วมจัดทำแปลงผักในบริเวณวัด เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนร่วมกันดูแลและสามารถนำผลผลิตไปบริโภคได้ การประพฤติตน หนึ่ง การครองตนมีการปฏิบัติดังนี้ จะเน้นสถาบันครอบครัวเป็นหลัก เมื่อทำครอบครัวมีความสุขแล้ว เราก็จะมีการทำงานที่เต็มที่ มีการพึ่งตนเอง มีความขยันหมั่นเพียร มีการรักษาวินัย เคารพกฎหมายวางตัวเป็นกลาง ปฏิบัติตนให้ถูกกาลเทศะและความเหมาะสมของสังคม มีความพอเพียงมีเหตุผล ครองเรือนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม ให้การต้อนรับผู้มาติดต่อราชการด้วยมิตรไมตรี มีความเป็นกันเอง แก้ไขปัญหาโดยการใช้สติและความรู้ความสามารถ สอง การครองตนปฏิบัติดังนี้ ได้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ร่วมกันแก้ไขปัญหา แบ่งปัน เสียสละ ให้การบริการอย่างมีความเสมอภาค มีการประสานสัมพันธ์กับหน่วยงานหรือองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้อง สาม การครองงานปฏิบัติดังนี้ มีวินัย มีความรับผิดชอบในงานหน้าที่ของตนเอง มีความคิดสร้างสรรค์ มีการปฏิบัติโดยมุ่งประโยชน์ของเกษตรกรเป็นหลัก มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน มีความมุ่งมั่นในการศึกษาหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อนำมาใช้ในการปฏิบัติงานและนำไปถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรต่อไป ผลการปฏิบัติงานดีเด่นที่ภูมิใจที่จะนำเสนอมีทั้งสามเรื่องดังต่อไปนี้ เรื่องที่หนึ่ง ส่งประกวดแปลงไร่นาสวนผสมดีเด่น ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดไร่นาสวนผสมดีเด่น จากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีเจ้าของแปลงชื่อจ่าสิบเอกสำรวมงามสุวรรณ อยู่บ้านเลขที่ สิบสอง หมู่ที่ สิบแปด ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา โดยจุดเด่นของแปลงไร่นาสวนผสมแห่งนี้มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การออกแบบแปลงที่มีการวางแผนอย่างดีตามหลักทฤษฎีใหม่ สอง มีกิจกรรมหลากหลายในพื้นที่ สาม เจ้าของแปลงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย พึ่งพาปัจจัยภายนอกน้อยที่สุด ปฏิบัติตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สี่ จุดเรียนรู้สามารถสร้างจากวัสดุที่หาง่ายและราคาถูก ซึ่งเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงกับตนเอง รายได้จากแปลงไร่นาสวนผสมแห่งนี้ไม่น้อยกว่าปีละ หกหมื่น บาทต่อปี ที่สำคัญคือเจ้าของแปลงไม่มีหนี้สิน การจัดตั้งเป็นจุดถ่ายทอดความรู้ต่างๆของอำเภอปักธงชัยดังนี้ หนึ่ง เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอำเภอปักธงชัย สอง เป็นจุดถ่ายทอดความรู้ของศูนย์บริการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบลตะคุ สาม เป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพสินค้าการเกษตร สปก.เครือข่ายกิจกรรมแปลงไร่นาสวนผสม สี่ เป็นจุดเรียนรู้ของสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมภายในแปลงเรียนรู้แห่งนี้ เรื่องที่หนึ่ง การผลิตข้าวหอมมะลิปลอดภัยสารพิษจำนวน ห้า ไร่ ซึ่งสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ โดยการใช้วิธีการปลูกโดยการหยอด มีการใช้น้ำหมักชีวภาพแทนการใช้ปุ๋ยเคมี มีการใช้ฮอร์โมนที่ผลิตเองเพื่อเพิ่มคุณภาพผลผลิต ซึ่งได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดีขึ้นได้ราคาสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง บาทต่อกิโลกรัม สอง สนับสนุนการส่งเสริมการเลี้ยงแย้ภายในสวน ซึ่งมีแย้อยู่อยู่ประมาณ หนึ่งร้อย ตัว เป็นเครื่องมือวัดความปลอดภัยจากสารพิษของสวนแห่งนี้ สาม มีการส่งเสริมการผลิตน้ำส้มควันไม้เพื่อใช้ป้องกันกำจัดแมลงภายในสวน และแบ่งปันให้เกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงานนำไปใช้ และเรียนรู้วิธีการผลิต ของสวนแห่งนี้ สี่ การส่งเสริมการผลิตน้ำหมักชีวภาพเพื่อใช้ทดแทนการใช้สารเคมี ภายในสวนและเกษตรกรผู้ที่สนใจโดยทั่วไป ห้า มีการขุดบ่อเลี้ยงปลาและเป็นแหล่งน้ำสำรองเพื่อไว้ใช้ในหน้าแล้ง และมีการปลูกไม้ผลเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง และการขยายพันธุ์จำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่เจ้าของแปลง หก เป็นจุดถ่ายทอดความรู้และสาธิตการฝึกอบรม โดยมีผู้ เข้าเรียนรู้เดือนละสองครั้งตลอดทั้งปี เจ็ด มีความเป็นจิตอาสาและวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ทั้งวิทยากรประจำแปลงเรียนรู้ของตนเอง และวิทยากรรับเชิญตามหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและเอกชน สอง ผลการดำเนินงานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหอมมะลิชุมชนบ้านหัน ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้เริ่มดำเนินการกลุ่มจากโครงการส่งเสริมการทำการเกษตรรูปแบบแปลงใหญ่ งบประมาณกลุ่มจังหวัดนครชัยบุรี ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีสมาชิก หนึ่งร้อย ราย พื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ โดยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในการดำเนินกิจกรรมกลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง ได้รับเครื่องหยอดข้าวนาแห้ง แปด แถว จำนวน หนึ่ง เครื่อง สอง เครื่องซีลสุญญากาศ จำนวน หนึ่ง เครื่อง สาม เครื่องทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ขนาด สอง ตัน จำนวน หนึ่ง เครื่อง สี่ เครื่องอัดเม็ดปุ๋ย จำนวน หนึ่ง ชุด ห้า มีเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดี จำนวน สองพัน กิโลกรัม ในการบริหารจัดการกลุ่ม มีการบริหารจัดการกลุ่มโดยรูปแบบคณะกรรมการ และคณะกรรมการดูแลด้านต่างๆทั้งห้าด้าน โดยมีคณะกรรมการโดยมีประธานหนึ่งคน และรองประธานสองคน มีเหรัญญิก มีประชาสัมพันธ์ และเลขานุการ คณะกรรมการดูแลด้านต่างๆทั้งห้าด้าน ได้แก่ หนึ่ง ด้านผลิตเมล็ดพันธุ์ สอง ด้านการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ สาม ด้านบริหารจัดการศัตรูพืช สี่ ด้านการบริหารจัดการเครื่องจักรกล ห้า ด้านการบริหาร การแปรรูปและการตลาด โดยมีระเบียบข้อบังคับของกลุ่ม ด้านการอบรมให้ความรู้แก่สมาชิกกลุ่มที่สำคัญสำคัญดังนี้ หนึ่ง มีการอบรมถ่ายทอดความรู้เรื่องการผลิตมันข้าว และการบริหารจัดการศัตรูพืช จากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา สอง มีการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer ในการผลิตข้าว กิจกรรมเพิ่มศักยภาพในการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีการผลิตข้าวหอมมะลินครชัยบุรี สาม มีการประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลตะคุ ของงบประมาณจำนวน สองหมื่น บาท เพื่อ ศึกษาดูงานโครงการข้าวหอมมะลิแปลงใหญ่ ณ ศูนย์วิจัยข้าวนครราชสีมา และกลุ่มนาแปลงใหญ่บ้านโนนกระสัง หมู่หก อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา สี่ การอบรมมาตรฐานข้าวหอมมะลิอินทรีย์นครชัยแบบมีส่วนร่วม พี จี เอส แก่เกษตรกร โดยมีเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนึ่งท่าน และสมาชิกกลุ่มจำนวนสามท่าน ได้เข้ารับอบรมความรู้จากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรในสมาชิกกลุ่มต่อไป และได้มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานศูนย์บริหารจัดการศัตรูพืชมาอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการบริหารจัดการศัตรูพืชแก่สมาชิกกลุ่ม ห้า การผลิตข้าวหอมมะลิคุณภาพดีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเกษตรและอุตสาหกรรมปลอดภัย ได้มีการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการผลิตสารชีวพันธุ์ เชื้อราไตรโคเดอร์มาและเชื้อราบิวเรียแก่สมาชิกกลุ่มเพื่อนำไปใช้ในแปลงของเกษตร และในการนี้ได้เชิญเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลตะคุมาตรวจหาสารพิษตกค้างในร่างกายของเกษตรกรด้วย และมีภาคเอกชนมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตลาดแก่สมาชิกกลุ่ม หก อบรมเชิงปฏิบัติการเทคโนโลยีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้มาอบรมให้ความรู้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง แก่สมาชิกกลุ่ม และมีการสาธิตการปฏิบัติการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง แก่สมาชิกเพื่อให้สมาชิกสามารถนำไปผลิตและใช้ได้เอง เพื่อเป็นการลดต้นทุนการผลิต เจ็ด ประสานงานกับทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เพื่อขอเข้ารับการอบรมการพัฒนาเกษตรกรให้เป็น smart farmer ในการผลิตข้าว และศึกษาดูงานภายในฟาร์มในมหาวิทยาลัย แปด เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตและมีรายได้เพิ่มขึ้นดังนี้ การลดต้นทุนการผลิต ข้อมูลได้จากกลุ่มไข่แดงที่เป็นเกษตรกรตัวอย่าง หนึ่ง ด้านค่าเมล็ดพันธุ์ เกษตรกรสามารถทำแปลงพันธุ์เองได้ โดยเกษตรกรทำแปลงพันธุ์เองอย่างน้อยคนละหนึ่งไร่ ลดต้นทุนการผลิตได้ สามร้อย บาทต่อไร่ สอง การผลิตสารชีวพันธุ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช เช่นเชื้อราไตรโคเดอร์มา โดยทางกลุ่มสนับสนุนหัวเชื้อราไตรโคเดอร์มา ลดต้นทุนได้ หนึ่งร้อย บาทต่อไร่ สาม การปลูกโดยใช้เครื่องหยอดข้าวนาแห้งแปดแถว ซึ่งจากเดิมจะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าว ยี่สิบห้า กิโลต่อไร่ แต่การใช้การหยอดจะลดเมล็ดพันธุ์ลงเหลือ สิบถึงสิบห้า กิโลต่อไร่ สามารถลดต้นทุนได้ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ สี่ การใช้ปุ๋ยชีวภาพร่วมกับปุ๋ยเคมี หรือการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินจะลดต้นทุนได้ หนึ่งร้อย บาทต่อไร่ รวมแล้วจะสามารถลดต้นทุนได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อไร่ ในการสร้างรายได้ หนึ่ง การขายผลผลิตที่มีคุณภาพและปริมาณผลผลิตที่สูงขึ้น เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละสิบ จากผลผลิตเดิม สี่ร้อยสามสิบ กิโลต่อไร่เป็น สี่ร้อยแปดสิบ กิโลต่อไร่ สอง เกษตรกรสามารถจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ของตนเอง โดยในปีที่แล้วสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรได้จำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวปริมาณ ห้าสิบ ตัน ซึ่งจะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น สิบถึงสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สาม เกษตรกรมีรายได้จากการมาร่วมกันคัดและทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คัดเมล็ดพันธุ์ได้ สองพัน สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่ กิโลกรัม คิดเป็นเงิน สองหมื่นหกพันเจ็ดสิบสี่ บาท ซึ่งจะแบ่งเข้ากลุ่ม ห้าสิบ สตางค์ และแบ่งเป็นค่าแรงงานอีก ห้าสิบ สตางค์ เก้า รายได้และรายจ่ายของกลุ่ม รายได้ได้จาก หนึ่ง ค่าคัดและทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์จำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อปี สอง ค่าจัดหาเมล็ดพันธุ์และปุ๋ยเคมีให้สมาชิกจำนวน หนึ่งหมื่น บาทต่อปี สาม ค่าเช่าเครื่องจักรกลการเกษตรจำนวน สามพันหกร้อย บาทต่อปี รวมรายได้ สองหมื่นหกพันหกร้อย บาทต่อปี รายจ่าย หนึ่ง ค่าซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลการเกษตร หนึ่งหมื่น บาทต่อปี สอง ค่าน้ำค่าไฟ สองพัน บาทต่อปี สาม ค่าอุปกรณ์และค่าแรง ห้าพัน บาท สี่ ค่าอื่นๆ เช่น ค่าน้ำดื่ม ค่าเอกสาร จำนวน สามพัน บาทต่อปี ปัจจุบันกลุ่มมีกองทุนหมุนเวียนจำนวนเงินทั้งสิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท สิบ การขยายเขตชลประทานแก่กลุ่มนาแปลงใหญ่ ซึ่งสมาชิกกลุ่มนาแปลงใหญ่ส่วนใหญ่จะมีพื้นที่อยู่นอกเขตชลประทาน จึงได้ทำเรื่องขอประสานงานกับทางชลประทาน เพื่อขอขยายเขตชลประทานออกไป ซึ่งได้รับงบประมาณจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทในการขยายเขตพื้นที่ชลประทานครั้งนี้ ซึ่งจะมีพื้นที่ได้รับผลประโยชน์ประมาณ สองพัน ไร่ ซึ่งจะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องที่สาม ฟาร์มชุมชนบ้านสุขัง ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งได้รับการรับรองแปลงเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม เอส ดี จี เอส พี จี เอส จังหวัดนครราชสีมา โดยสหพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนแห่งประเทศไทย ประธานกลุ่มคือนายเกรียงไกรชินตะคุ ที่ตั้งแปลงอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลตะคุ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา มีสมาชิกจำนวน ยี่สิบ ราย พื้นที่ดำเนินการ สาม ไร่ กิจกรรมและการอบรมให้ความรู้สมาชิกกลุ่ม หนึ่ง มีการปลูกผักอินทรีย์ ซึ่งไม่มีการใช้สารเคมีในการดำเนินกิจกรรมในแปลงผัก สอง การดำเนินการผลิตน้ำหมักชีวภาพ เอาไว้ใช้ในแปลงเกษตรและให้เกษตรกรทั่วไปสามารถนำไปใช้ได้ สาม การส่งเสริมการผลิตสารชีวพันธุ์ ได้มีการให้ความรู้แก่สมาชิกกลุ่มในการผลิตเชื้อราไตรโคเดอร์มาและเชื้อราบิวเวอเรีย และต่อไปจะให้มีการเลี้ยงแมลงหางหนีบเพื่อเป็นการป้องกันกำจัดศัตรูพืช สี่ การจำหน่ายผลผลิต ได้มีการจำหน่ายผลผลิตในตลาดในชุมชน ตลาดในอำเภอ และตลาดที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้จัดไว้ให้ ห้า มีการประชุมบริหารจัดการและการวางแผนการตลาดและแก้ไขปัญหาอุปสรรค โดยตัวเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการประชุมต่างๆ กับสมาชิกกลุ่มเพื่อเป็นการวางแนวทางในการบริหารจัดการกลุ่ม ผลการดำเนินงานของกลุ่ม ในด้านของเกษตรกร เกษตรกรมีการลดรายจ่าย มีรายได้เสริม มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยเดือนละ หนึ่งพัน บาทต่อราย มีสุขภาพอนามัยดีขึ้น ปลอดภัยจากสารพิษ มีความยั่งยืนกับอาชีพการเกษตร ด้านกลุ่ม กลุ่มมีความเข้มแข็ง กลุ่มเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ กลุ่มเป็นจุดเรียนรู้ของชุมชน ทั้งภายในและภายนอกชุมชน ในด้านของชุมชน ชุมชนมีแหล่งอาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษ เกษตรกรสามารถนำไปขยายผลในชุมชน ทำให้สภาพแวดล้อมและสุขภาพของคนในชุมชนดีขึ้น ทั้งกลุ่มมีรายได้ประมาณ สี่หมื่น บาทต่อปี ปัจจุบันกองทุนหมุนเวียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น บาท และสุดท้ายที่ผ่านมาการทำงานของผมที่ได้ประสบความสำเร็จนั้น ได้มีครอบครัวและเพื่อนๆเป็นผู้สนับสนุนแรงและกำลังใจ และที่ขาดไม่ได้ ในการทำงานในหน้าที่ที่จะประสบผลสำเร็จต้องประกอบไปด้วยทีมงานที่ดีมีคุณภาพ ซึ่งได้แก่ทีมงานสำนักงานเกษตรอำเภอปักธงชัย และทีมงานสำนักงานเกษตรจังหวัดนครราชสีมาทุกคน ขอขอบคุณครับ